คร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีคนเลยนะครับ
วันนี้เราก็ให้บ่าวเบียร์เป็นคนเปิดรายการ
โอ้อันนี้คือ
บ่าวเบียร์เว้าเก่งกว่าผมเด้
บอย
<laughs>
ก็คือวันนี้ก็ขอบคุณพี่เดี่ยวนะครับที่มาจัดงานวันเกิดให้
เออ
วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดแท้ๆ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมก็คือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
ของปลอมเมื่อนั่นน่ะของปลอม
เขาจัดก่อน
เออจัดก่อน
หนึ่ง ก็คืออยากจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานสามสลึง
อ่า
แม่แล้วก็ครูติ๋วด้วย
ครับ
วันนี้ครูติ๋วก็ไปเฮ็ดงานมาแหละเขาก็เลยกินมาเบา ไอ้น้องเนาะตามภาษาไอ้น้องนะไอ้เนาะ ก็คือ พี่เดี่ยวก็เป็นนายห้างนะครับนายห้าง ค่ายยังไง
ทีมงานบ่มีอนาคตครับผม <laughs> ทีมงาน
มวนมาเนี่ยไอ้เลี้ยงยังนี่ย่างเนื้อ เลี้ยงย่างเนื้อแล้วก็น้ำโค้กแล้วก็เครื่องดื่ม อากาศสังสรรค์กินแบบตามภาษาบ้านๆไอ้น้อง
แต่ก็คือว่าแบบบ่แน่บ่แน่ อาจสิกินเมาอิ่มแล้วอะสิห้อย
เฮ็ดเพลง
บ่คาราโอเกะไปนั่นเนี่ย
ว้าวแบบเฮากับมักม่วนหน่อยเนาะแม่นบ่ล่ะ นะครับแล้วก็เราจะมีเพลงใหม่ด้วยเร็วๆนี้นะ
ครับผม
ดนตรี demo มาเรียบร้อยนะฮะเหลือเขาของอาร์ต
เดี๋ยวเข้าห้องอัด
เหลือนักร้องพร้อมก่อนนักร้องอุ้ยเพลงร้องยากซื้อเพลงไง
เดี๋ยว อันไม่ใหญ่คักแท้เด้อครับ
นะฮะ แล้วก็อย่าบอกว่า MV โอ้โหนางเอกนี้
อืม
อยากถ่าย MV ก่อนได้ไง ก็ฝากด้วยครับก็ เป็นผลงานเพลง ใหม่ล่าสุดของพวกเราเนาะ
ครับผมครับผม
จากค่ายเพลงทีมงานบ่มีอนาคตนะครับ เราก็ทำด้วยความชอบไอ้เนาะเฮาบ่ได้กล้าแบบ
แม่ครับ
โด่งดังหรืออิหยังหรอกเฮาเฮ็ดแบบเฮามักเฮาม่วน
ครับ
เฮ็ดฟังเองม่วนเอง
ซื้อมันแค่ซื้อนะครับบ่อันบ่มีอนาคตน่ะจริงๆก็อัน มันก็เฮ็ดดีกับสังคมอยู่ได้อะ
แม่น แล้วก็ประมาณปีใหม่นะครับก็ออกรถตู้อะไรเฮานะ
ทัวร์คอนเสิร์ต
ปล่อยเพลงนี้ดัง
ฝากทุกคนนะจ๊ะ
ฝัน มาเด้อพี่น้องเด้อย่างเนี่ยมัน
มันเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนี่ครับพอไม่น้องเอา
เอาได้บ่ไอ้เนี่ย มาเด้อนี่ ฝนตกพร้อมบรรยากาศโอ้ยเอาผม
เอ้ยน้ำตกพอดีเอา
สิหั่นก่อนเด้อนี่เด้อ มาเด้อ
รองก่อน
ได้แล้วไอ้นี่ เอาตัวหน่ะเข้ากลางเลยนี่คือบอกเขาเนาะ นี่แหละ อยู่บ้านเบียร์กับหมู่บ่ค่อยหลายหรอกก็มีแต่นี่แหละ
อัน แบบว่าบ่มีบ้านบ่แม่นบ้านบ่าวเบียร์บ่แม่นบ้านผมเลยเนี่ย ถ้าเฮ็ดโตคือจะ
แม่นครับ
<laughs> เป็นเจ้าของบ้านเขานะ
มื้อนี้เฮา มากินแบบบรรยากาศข้างทางมื้อนี้ เปลี่ยนแนว เนื้อ คอยหนาเลยไอ้
มาถ่ายเนื้อมาถ่ายเนื้อดูฮะ
นี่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 เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆนี่ นี่นี่ โอ้ย เอาไหมเอาก่อนไหม เอาก่อนไหม นี่ย่าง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 
เดี๋ยว
อุ้ยมันเอาไหมเอาก่อนไหม
เอาแม่เอาแม่
เอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาก่อนไหม
เอาก่อนนะสนะ
เอาก่อนไหม เฮ้ย แจ่ว
อันแบบใส่มือด้วยครับ
แม่นบ้านๆเขากินแบบพี่น้องไง โอ้ ไม่ได้ โอ้โหใส่ผมลองดูตัวบ่นี่
บ่าวเบียร์เฮ็ดแจ่ว
ตากล้องน้ำลายแตกแล้วนะ พี่น้องไง
ตากล้องบ่ไหวแล้ว
ขมอำลำ
เดี๋ยว ถ้าเขาไปแบบว่าจังประเทศอื่นที่เขาฟังเขาบ่ออก เขาก็สิ รสชาติเยี่ยมมากครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
เอาบ่เยี่ยมบ่
นี่ครับนี่ สุดยอด
ฮะอีกคำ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 
ลองคอลองคอ
ลองคอพร้อม นี่นะลองคอ เด็ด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 
มาว่ะเออ ไอ้ไว้ไอ้เออ
บ่คาราโอเกะบ่น่ะผมรู้จักหมู่แถวนั้น
ไม่ใส่ไอ้
เขาเปิดร้าน
ว่าไป
เว้าหยอกเว้าหยอกนะครับเจ้าจะมาคู่ติ๋วหึงเนี่ยเนาะ
ว่าก๋วยเตี๋ยวกันนั่นดู งามเกิดมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย เราไว้วางใจเพราะว่าอยู่กับนายห้างไงซะ
เอาอีกคำเอาอีกคำ
อีกคำอีกคำเอาก็ สุดยอด โอเค เนาะ ไม่ได้ก็ขอบคุณพี่เดียวนะครับที่ จัดงานเกิดให้ย้อนหลังก็แบบกิน แบบพี่แบบน้องนะครับพี่น้องก็เราก็อยู่แบบ
มากันเองกันเองง่ายๆ
ง่ายๆนั่นเอง แบบบ้านๆนะครับ กับหลังเลิกงานเนาะก็มากินน้ำกันครับก็ฝากทุกคนติดตามค่ายเพลงนี้ด้วยนะครับนะฮะดูคลิปนี้แล้วก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะก็ฝาก อีกหนึ่งช่องทางเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่องเพลงโดยตรงเลยนะครับก็จะมี
ครับ
สลับ activity ความเป็นอยู่ของพวกเรา แบบกินแบบบ้านๆแน่ก็จะมีพี่ก็ถ่ายกับแม่บ้างแบบโอ้ยหลายอย่างพี่น้องเราจะสรรหาแบบ
เนี่ย เนี่ย
คลิปตลกสนุกให้ทุกคนได้รับชมกันแบบคลายเครียดเนาะ
ครับผม
โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
เร็วๆนี้ มาใหญ่คักแท้
ไปแล้วครับบ๊ายบาย เอา อืม อืม